ฮัลโหลแม่
อืม
แม่สอนทำให้นี่หน่อยสิ
อะไรจ๊ะ
มัสมั่นเนื้อ
มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงเหรอ
อ๋อ แล้วมันทำยังไงมัสมั่นพอจะทำมัสมั่นเนื้อ
ตอนแรกเลยเราก็ต้องเตรียมเนื้อ
แล้วเนื้อแม่ใช้ส่วนไหนอ่ะ
ใช้เนื้อน่องลายได้ใช้เนื้อเอ็นได้แล้วก็เอาเนื้อเราก็หั่นให้เป็นชิ้นก็มันก็จะใหญ่หน่อยนะประมาณ
แล้วไง หั่นใหญ่หน่อยเหรอ
ชิ้นเท่าประมาณหัวหอมอ่ะก็คือเวลามันหดแล้วอะไรแล้วมันก็จะดูแบบใหญ่น่ากินนะลูกใช้เวลาตุ๋นนานนี่เหมือนกันแต่ว่ามันทำให้น่ากินแล้วเราก็เอากะทิเนี่ยใส่ไปในหม้อ
โอเค
มันฝรั่งหั่นเป็นชิ้นไม่ต้องเล็กมากเนาะหอมใหญ่ด้วยก็หั่นเป็นถ้าลูกใหญ่ก็หั่นครึ่ง
อ๋อโอเค
แล้วก็เอาเนื้อใส่ลงไปตุ๋นไปให้เปื่อยให้มันเปื่อยประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้สุกอ่ะแล้วเราก็เอาพริกแกงนะใส่สมัยเนี้ยเขามีเครื่องแกงสำเร็จรูปมีลูกกระวานมีอะไรเยอะแยะมากมาย
โอเค ถ้าพลอยทำเองน่าจะเละอ่ะ
เป็นวันน่ะวันยังไม่เสร็จนะแค่พริกแกงก็พริกแกง
อ่า
ใส่ไปในกะทิ
โอเค
เวลาสักได้สักระยะหนึ่งก็ใส่ผักลงไป
แต่ผักก็ไม่มีอะไรมากมีแค่ที่แม่บอกใช่ไหม
แล้วก็ปรุงรส ใช่มะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ลงไปแล้วก็ปรุงรสตามชอบน้ำอย่าให้มากเกินไปเนาะได้พอดีพอดีอะลูกใส่ถั่วด้วยเลยเวลาหนูใส่พริกแกงใส่เนื้อแล้วใส่ถั่วไปด้วยเลยลูก
ก็ อ๋อ จะกินกับโรตี
ทำโรตีด้วยเหรอ
ไม่ทำอ่ะซื้อแบบสำเร็จมาแค่นาบๆกระทะ
เออก็อร่อยดีลูกมันเข้ากันเลยล่ะแกงมัสมั่นกับโรตีอะเนาะ
อืม จำได้ว่าแม่ทำอร่อย
อืม นั่นมัสมั่นเนื้ออร่อย
มันแบบมันมากอ่ะ
มันสุก ใช่มันมันหนึ่งพริกแกงเขาจะผัดมามันจะมีน้ำมันมันจากเนื้อมันจากกะทิ
แล้วยิ่งเวลาพลอยทำอ่ะพลอยเก็บใส่กล่องพลาสติกอย่างเงี้ยแล้วมันแบบมันมันติดกล่องแบบโอ้โหอยากจะโยนทิ้งทั้งกล่องเวลาแบบกินเสร็จ
ติด อย่านะเสียดายกล่องต้องล้างสิลูก
เออแต่อันนี้ก็สบายแล้วเพราะว่าพลอยมีเครื่องล้างจานของ Bosch ไงแม่แม่เคยเห็นไหม
วายอิจฉาจังเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ
แม่ยังใช้เครื่องล้างจานตาเพชรอยู่เลยอ่ะตาเพชรกับตาลัดสองคน
<laughs> เดี๋ยวเอาไปให้ใช้บ้างแม่เพราะว่ามันดีนะพลอยลองใช้แล้วมันก็ง่ายมันเหมือนเครื่องซักผ้าเลยแม่แค่เอาจานอะ
<laughs> วางเรียงเลยเหรอหรือว่าไง
วางวางเรียงเข้าไปเลย
ไม่เคยใช้นะเนี่ย
เราก็แค่เอาจานที่เราใช้อ่ะจานอะแต่คือที่สำคัญคือจานหรือว่ากล่องอะไรเงี้ยมันต้องมีสัญลักษณ์ของ
หรอ
dishwasher safe นะ
กล่องบ้านเราจะใช้ได้เหรอลูก
อารมณ์เหมือนแบบว่ากล่องนี้เข้าไมโครเวฟได้นะอะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนไว้
อ๋อ
เขาล้างด้วยน้ำร้อนด้วยนะแม่มันก็ฆ่าเชื้อ
สะอาดนะสุดยอด
สบายที่พลอยใช้อ่ะมันเป็นเครื่องเล็กมันแบบกระทัดรัดเหมาะสำหรับคอนโดบ้านเล็กๆที่แบบที่ไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ย
สูงประมาณไหนลูก
ประมาณ
ตู้เย็นมินิได้ไหม
ใหญ่ เออใช่ประมาณนั้นเลยตู้เย็นมินิแม่
ใหญ่กว่านั้น
ปะเท่านั้นเลยใหญ่กว่าไมโครเวฟนิดเดียว
อ่า
<laughs>
เจ๋งว่ะ
ถ้าอยากซื้อก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ
ดีมากเลยจ้าจะได้ไปดู
<laughs> แม่ต้องทำงานบ้านเยอะไหม
โอ้โหตื่นตีห้าหุงข้าวทำกับข้าวรดน้ำต้นไม้แต่งตัวไปทำงานเย็นกลับมาก็ล้างจานนู่นนี่นั่นอุ่นกับข้าวอะไรเงี้ย
เหนื่อยไหม หรอ อ๋อ ทำงานเหรอ แล้ว อืม แล้วพ่อช่วยแม่ทำบ้างไหม
ช่วยทำทุกอย่างที่ช่วยเหลือได้
ทำทุกอย่างที่แม่สั่ง
หรอแล้วพ่อแม่สั่งแล้วพ่อเขาทำไหม
ก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง
<laughs>
แม่เป็นคนใช้
ใช้ไง
พ่อเป็นคนรับใช้
ใช่
ชอบใจชอบใจ
<laughs> เออเออดีดีแล้วแม่คิดว่างานบ้านเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงไหมหรือว่าแบบผู้ชายก็ต้องช่วยไหม
ต้องช่วยกันทำสิจ้า
นะ
จ้า
แล้วทำไมสมัยก่อนเขาถึงบอกว่างานบ้านมันเป็นเรื่องของผู้หญิงอะ
โอ้ผู้ชายก็ส่วนใหญ่แต่ก่อนเนี้ยเขาเอาไปทำนาทำไร่ข้างนอกผู้หญิงก็จะไปช้างเท้าหน้าผู้ชายก็จะไปช้างเท้าหลังตอนเนี้ย
<laughs>
ผู้หญิงเป็นควานช้าง
ใช่
อ๋อ
ตอนเนี้ยผู้หญิงเป็นควานช้างแล้ว
ก็คือก็ช่วยกันดีกว่าเพราะว่ามันมันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งไหม
อืม ถูกต้อง
อยู่ด้วยกันก็จะช่วยกัน
อืม เพราะว่าบ้านอะเนาะมันก็คืออะไรที่เราอยู่ด้วยกันถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วถ้ามันมีใครคนใดคนหนึ่งต้องแบบดูแลรับผิดชอบคนเดียวอะมันก็เหมือนมันไม่ใช่บ้านเหมือนมันเป็นที่ที่แบบว่าเขาไปทำงานหรือเปล่า
แล้ว อืม
เออถ้าเกิดแบบมันช่วยกันมันก็เป็นแบบเหมือน activity หนึ่งที่แบบทำด้วยกันมันก็ happy ช่วยกันทำช่วยกันซักผ้าถูบ้าน
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมพ่อก็ต้องช่วยแม่ทำนะ
ครับ
<laughs>
<laughs>
ต้องเสียงดังฟังชัดด้วย
น่ารัก
น่ารัก